สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับช่วง น่าจะเที่ยงจะบ่ายแล้วนะพี่น้องจะเที่ยงละ อากาศร้อนจ้า เบิ่งแดดดูพี่น้อง อยู่คิงนิ่งเอารถ มาเบิ่งดูนะผู้ใดเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยสร้างเล่นน้ำ
สวัสดีจ้า
<laughs> ต้าวลูกตาลฮ้อนหลายพี่น้อง เล่นน้ำแล้วพุ่นนะ
เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจ เล่นอยู่ใต้ร่มม่วงนี่ติลูกนั่ง
น้ำเย็นมากลองเอามือมาแตะดูสิ
มือแม่เป็นแผล
เอานิ้วชี้
แต่ไม่ละ แต่ฝั่งนี้โอ้น้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็นชื่นใจ
มือเตยเป็นแผลอีกแล้วพี่น้องเด้อ
หนูจะเติมน้ำไว้ให้แม่นะ
จ้าเติมเลยลูก
น้ำมันขุ่นเทน้ำทิ้ง
มือเป็นแผลอีกโอ้
รดต้นไม้
ต้าวลูกตาลเป็นคนเฮ็ดแผลให้จ้าอืมเฮ็ดแผลให้แม่แล้วก็เพิ่นก็ไปอาบน้ำพี่น้อง หนูนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มม่วงก็ได้เด้อล่ะลูก
แม่นั่งอาบน้ำด้วย
จ้านั่งได้เลยลูกเพราะว่าข้างล่างแม่เอาเอาผมนั่นปูไว้บ่ต้องเอาอัน ไอ้นั่นออกเพราะว่าแม่เอาอัน ผ้าปูไว้ข้างล่างแล้วก็ก้อนหินเทใส่
เติมน้ำให้แม่ก็
อืม เอาเต้นสวยๆดูเต้นสวยๆดู โอ้โหพี่น้องจ๋า
พุง
พุงกระเพื่อม โตเป็นสาวจะลดให้ไหมเนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่
เอาเอากันละ จักสิว่าจังไดแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันได้พากันไปหาเก็บบักม่วงอยู่จ้ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆช่วงบ่มีแดดพู้นแหล้วจั่งค่อยสิไปหาเก็บบักม่วงพี่น้องเพราะ มันร้อนหลาย
พ่อกับ ไม่เก็บ ไม่เอาเนี่ยเอาแล้วเนาะ
เออไม่ต่อยไม่ต่อยลูกไม่ต่อยมัน
เอาละได้เวลานั่งลงเล่นก้อนหิน
อืม
หนูจะหาสมบัติก้อนหินแบบนี้ ก้อนหินสีขาว เพราะมันสวยดีสามารถขายได้
ว่าพี่น้องเอ้ยหาเก็บก้อนหินขายแล้วลูก
นี่นี่นี่ก้อนหินแบบนี้
ไหนดูสิลูกตาลเจออะไรคะ
ก้อนหินหนูเห็นในคลิปเขาหาแบบคล้ายๆเป็นเม็ดเพชรอะไรสักอย่างอ่ะเขามาทำเป็นแหวนได้
อ๋อเพิ่นเบิ่งในยุยุอันนั้นพี่น้องเพิ่นเบิ่งในคลิป
เห็นเขาหาดีดี
อ่ะ ได้หนึ่งเม็ดแล้วเก็บไว้ดีๆค่ะ
หนูจะไป หาเม็ดต่อไปเจอ เจอแล้ว
หนูระวังชนมะม่วงหล่นเด้อลูกระวังเด้อ
มันไม่หล่นหรอกยางมันจะติดหลังหนูนี่แหละ
อืมแม่นจ้ะเพราะในยางเลาะเบิ่งมะม่วงอยู่พี่น้องจักว่าหล่นบ่หล่นเมื่อวานนี้ลมแรงจ้ะ
แม่มันกันน้ำดูสิมันไม่เปียกเลย
จ้ามันไม่เปียกเลย
เนี่ยมันกันน้ำ
บ่รู้ว่ามันหล่นบ่หล่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ลมแรงหลายจ้ะ
หนูได้สองอันแล้วดูสิ
จ้าเก็บวางไว้เก็บวางไว้ตรงนี้ลูก
ดูเอาเอาไปมามา
วางไว้ตรงนี้เลยมือไม่เจ็บ
เจออีกแล้ว
ตามประสาเด็กน้อยแล้วเนาะพี่น้องจ๋าร้อนก็เล่นน้ำอืม
นี่เราเจอกระดูกใช่โอ้ยไงเจอเต็มเลย
มานั่งในร่มเปียลูกนั่งในร่มๆลูกอย่าไปเล่นตากแดดเดี๋ยวบ่สบายลูก
นี่แม่อันนี้ก้อนใหญ่ๆแม่ดูสิสีขาวหมดเลย
จ้า จ้าเก็บไว้เลยลูกเก็บไว้เล่นเลยค่ะนั่งเล่นในร่มๆลูกอย่าไปตากแดด
แม่ดูสิได้มาเต็มเลยอุ้ยโอ้โหน้องตกช่างมันอันอันนี้ก้อนสีขาวหมดเลยไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
บรรยากาศยามมื้อเว็นอยู่ทุ่งนาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำส่วนตัวหนู
ฝนตกมาหญ้า จ้าฝนตกมาหญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วจ้ะพู้นน่ะเครื่องตัดหญ้าอันน้อยเตอันเก่าเตน่ะจ้ะอันน้อยๆน่ะแบตเตอรี่เก็บไฟบ่อยู่แหมพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิได้สิแก้ไขจั่งใดอืม
รดน้ำดอกไม้ให้แม่
เพราะว่าอยากตัดหญ้าเนาะพี่น้องพู้นล่ะเบิ่งหญ้ามันยาวขึ้นอีกแล้วจ้ะเห็นบ่อยู่ใต้ร่มพะยุงเลยจ้ะ
ตรงนี้มีเต็มเลย
ใช่หนูก็ดึงออกสิลูกอันไหนที่มันเป็นนั่นเป็นเส้นเป็นเครือน่ะ
ไม่เอาย่านงู
บ่มีงูดอก
แม่ดูดิเจ็บดาก
เจ็บจ้านั่งเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็บตูด แม่เอาก้อนหินมาให้หน่อยโยนมาตรงนี้
ตามประสาเด็กน้อยจ้ะ ตรงไหนคะ
โยนมาเลย
อ่ะ
เอ้ยอ้าวจำไม่ได้อีกว่าไหนขาวไหนไม่ขาว
อืม
ไม่เป็นไรหนูก็รู้อยู่
ฝนตกแฮงค่ะเมื่อวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยตกจนว่า
เออเออ
ร้านกาแฟแต่เปิดปกติเด้อจ้ะส้มเนื้อส้มหมูแต่เปิดรับออเดอร์ปกติจัดส่งวันจันทร์เด้อจ้ะลูกค้าท่านใดที่สั่งส้มเนื้อส้มหมูแต่มาเพราะว่าเสาร์
แม่หนูเจอก้อนหินสวยมาก
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อั่นร้านขนส่งเพิ่นหยุดเนาะจ้ะแต่บ่ได้เฮ็ดส่งให้สิต้องเป็นวันจันทร์เท่านั้นจ้ะร้านขนส่งเปิดเนาะพี่น้องจ้ะจะค่อยสิได้ส่งสินค้าให้พี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับออเดอร์ส้มเนื้อส้มหมูที่ยังเอ่อมีมาเข้ามาเรื่อยๆจ้ะ
น้ำสี
ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ยังสนับสนุนอุดหนุนคือเก่าค่ะ ส่วนมากจะเป็นแต่ลูกค้าลูกค้าท่านเดิมๆจ้ะท่านเก่าท่านที่เคยได้กินได้ซิมแล้วจ้ะเพิ่นก็กลับมาสั่งอีกค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าทางใดฝนตกแน่จ้า นี่จักหน่อยย้านมันตกอยู่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งท้องฟ้า ขี้ฟ้าเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องแล้วมันสิเป็นเหมือนกับว่าฝนสิตกจ้ะเพิ่นว่าท้องฟ้าแจ้งๆใสๆจั่งซี้ล่ะ ตกบ่ายมาฝนตกบัดนี้เมื่อวานนี้คือกันจ้ะเป็นแบบนี้ล่ะ ตกบ่ายมาฝนตกอย่างแรงเมื่อคืนนี้บ่รู้ว่าอั่น
แม่ดูนี่กินเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ กินเหมือนเบียร์น่ะมะม่วงอันนั้นอ่ะ
อ๋อจ้ะบ่รู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนั่นได้เล่นเล่นได้บ่เนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ทางมุกดาหารฝนตกแรงค่ะฝนตกหนัก หรือว่าฝนซาซาแล้วเพิ่นก็ทำการแสดงต่อเนาะบ่รู้นำเพิ่นพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ มันดึกแล้วบ่ได้โทรหาพี่มอดจ้ะบ่ได้ถามข่าวคราวกันเดะตกมาก็ชุ่มฉ่ำค่ะ ต้นไม้ก็แตกใบเขียวใบอ่อนขึ้นมาจ้ะพี่น้อง
แล้วก็รวมมะม่วงด้วยมะม่วงก็จะเกิด
แม่นจ้ะเพราะว่าพื้น อั่น พื้นที่พื้นนี้ถ้ามันแห้งแล้งหลายมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องมันก็ร้อนเนาะพอมีสีเขียวขึ้นมานี่มันก็สดชื่นสบายตาอีหลีเดะสร้างเล่นน้ำอากาศร้อน
หนูเจอแม่ดูสิ หนูเจอก้อนหินเต็มเลย ก้อนหินสีสวยสวยหนูชอบแบบนี้
อืมก้อนหินสีสวยๆเปิดคือเก่าค่ะพี่น้อง ท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาอุดหนุนได้เด้อค่ะ กาแฟสดกาแฟโบราณจ้ะ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าละจ้า ร้านกาแฟเล็กๆกลางทุ่งนาค่ะ กับบรรยากาศเอ่อต้นไม้เขียวชอุ่ม ท่ามกลางความสดชื่นของต้นไม้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แต่สิ่งดีๆ ขอบคุณอ่ะที่กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ อยู่ดีสบายสุขผู้สุขคนจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า